พ่อครัวหัวปั่นนะคะเนี่ยวันนี้เนาะ เป็นยังไงคะน้ำพริกผักของเรานี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เจอกับน้องเชนอีกเช่นเคยจากช่องลองดูโอเคนะครับ แล้วก็
น้ำบ้านๆนะคะ ช่วงนี้เราสองคนก็เนาะเข้าป่าวันเว้นวันเนาะเราจะเข้าทุกวันเราก็เหนื่อยเนาะ
อ่า ใช่ครับ ตอนนี้สมองสมองนี่ระบมล้าวไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ร่างกายเนี่ยนะ ก็ระบมเหมือนกันนะฮะ ทั้งจิตใจก็ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับตั่วแล้ว
ใช อือหือ
ตอนนี้ต้องการที่จะพักผ่อนอยู่บ้าน อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง วันนี้เนี่ยเราจะมาทำ อ่า อาหารกินนะฮะ
ใช
ตัวผมเองนี่เป็นคนที่ไม่ชอบทำอาหารกินเลย
่
แล้วก็ทำอาหารไม่เป็นเลย ก็วันนี้ผมก็จะมาทนนะครับ ทนทำอาหาร
ทนทำเลยเหรอ
ด้วย ใช่ครับพี่
ใช่ วันนี้น้ำก็จะเป็นคนสอนอาจารย์เทนทำกับข้าวเนาะ
อ่า โดยที่จะให้พี่น้ำเป็นเชฟนะฮะ หนึ่งวันให้กับผมนะครับผม
<laughs> ใช่
นะ
ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคน
อ่า ใช่ครับผม ส่วนเมนูนี่ผมไม่รู้นะ คือจะทำเมนูอะไร
ที่ทอดทุเรศวะ
ก็เดี๋ยวต้องน้ำไอ้
เดี๋ยวเราต้องดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวพี่น้ำเนี่ย
เราอย่าเพิ่งบอกว่าเราทำอะไรเนาะ
ผิดกฎอะไรวะ
อืมใช่ครับ
ให้เขาไปชมกันว่าเราทำอะไรกันบ้าง
ก็เดี๋ยวพี่น้ำเนี่ยก็จะจัดเซต อ่า ชุดเมนูของผมให้เองนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะ เมนูนี่
นี่นะ
อ่า เดี๋ยวเกริ่นๆไว้ก่อนนะ น่าจะเป็นเมนูพื้นบ้านหรือว่าเมนู
ใช่พื้นบ้านแบบง่ายๆบ้านๆเลยค่ะทุกคนเนาะ
อ่า โอเคครับสมกับ อ่า ชื่อช่องน้ำบ้านๆเลยนะครับ โอเค
มาแล้วนะ
ไป
ไป
มา
ของผมนี้
อย่างนี้นะ
ถ่ายตอนที่ล้วงเข้าไปนะ
อายอะ
อ่ะ
วันนี้เราจะตั้งข้าวแค่สองกระป๋องครึ่งนะเชน อ่าฮะ
อืม
โอเค แล้วก็ไปซาวได้เลยจ้า อ่ะ เชนก็เด็ดหัวคั่วพริกเลยนะ
ได้พี่ได้เลย
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะคั่วคั่วคั่วเสร็จแล้วเอามาต
โอเค เรื่องเด็ดนี่ง่ายๆครับ
ำนี่เดี๋ยวเราจะต้มผัก
อืม
ต้มด้วย
ต้มผักอ่ะไอ้ผักนี้อร่อยนะเขาเรียกผักอะไรนะเนี่ย
ส่วน ใช่กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
ส่วนไอเนี้ยมะเขือเนี่ยมะเขือเปราะเนี่ยเราจะหั่นบางๆแล้วเราเราจะผัด
อืม กระเจี๊ยบป่าเนี่ยมีไหม
อ่ะ กระเจี๊ยบป่ะ
อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีนะ
อ่าฮะ นี่แหละแค่ไม่ได้มีอะไรมากหรอกทำกับข้าวเนาะ
อ่า เดี๋ยวไปทีละอย่างนะพี่นะ
เรา อืมเราทำในแบบที่เราคิดว่าเรากินอร่อยก็พอ
โอเค
<laughs> ใครกินไม่อร่อยเราไม่รู้
อันนั้นเรื่องของเขาละ
เนาะ ใช่
อุ้ย ตก
อยู่ด้วยนะบอบ
โอ้พี่กินพริกแล้วแบบอร่อยนะ
อืมแต่เผ็ดใช่ไหม
เพียงแต่ว่าพอกินแล้วอ่ะท้องเสียตลอดเลย ไม่รู้เป็นไร
กินให้น้อยๆที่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 เสียไม่ใช่พริกหรอก
อืมมันมันน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นอันนี้นะ อืม
เหนียง
ลูกเนียงเหรอ
ใช่
แต่รู้สึกว่าวันนั้นผมก็ไม่ได้กินลูกเนียงนะ
กินเยอะไปเปล่าพี่เห็นตัดพริกทีเยอะนะ
อืมพี่หนุ่ม ทำไมขี้ดังจังเลยพี่ พี่หนุ่มขี้ดังไปนะ
เห็นเอาพริกลงมาเลย
โอเค
ใส่ลงไปนั่นแหละ
ง่ายมากเลย
แล้วคั่วให้สุกเลยนะ
ได้พี่ได้
ไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยากหรอกแต่ใช้เวลาใช่ไหม
ใช่
มันจุกมันจุกจิกไงพี่
ใช่
อืม
อย่างเงี้ยแหละเห็น
ไม่ชอบตรงที่มันจุกจิกเนี่ย
เห็นเห็นหรือยังว่า
เฮ้ย
ผู้หญิงอ่ะ
อ่า
ต้องทำงานบ้านด้วยงานนอกด้วยมันเหนื่อยนะ
วันนี้ผมขอเป็นผู้หญิงวันหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่วันหนึ่งครึ่งครึ่งวัน
ทำไปทำไป เราเก่งด้านนี้มันก็ดูแบบ น่ารักมุ้งมิ้งอีกแบบหนึ่งนะ
นะ ใช่เหรอ
อืม
แต่ผมว่ามันจุกจิกนะ
ไม่หรอก
น่ารักจุกจิก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมโอเค
เอาลงได้เลย
โอ้หอมอ่ะพี่
อืมใส่โคกเลย
ทำไมพี่ไม่ต้มอ่ะ
ไม่เอา
ความหอมมันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ใส่นี่อะไรนะ
อ่าฮะใส่เลย มาเดี๋ยวดูให้หน่อย
เปิดไฟครับ เปิดไฟจะดู เออใกล้ๆเอาให้มันอยู่ตรงกลางแล้วสี่เหลี่ยมเลย
อืม
หนึ่งสองเดี๋ยวตะโกนเนี่ย
เอาละ
หนึ่งสอง โอเคเรียบร้อยพี่ อืมอะไรอยู่ครับ
ตั้งกระทะเหมือนเดิมแล้วก็ใส่น้ำใช่
โอเคนะ โอเคโอเค
อืมใส่น้ำ
เหมือนพอแล้ว
ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากนะ
ใส่น้ำไม่ต้องเยอะใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวบังนะ
ต้มพอ อืม
อ๋อส่วนนี้จะเป็นจะเป็นผักใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว อ่ะเอาผักเลย
ในผักนะ
อือฮะ เอาเท่าที่ที่คิดว่ากินหมด
กินหมดนะประมาณนี้พอ
อ่ะโอเค
เพราะพี่พี่ก็กินด้วยใช่ไหมใช่เหรอ
อืม
อ๋ออย่างครึ่งหนึ่งอย่างละครึ่งพอ
อ่ะโอเค แค่นั้นแหละ ระหว่างรอผักแล้วก็ต้มเอ้ยตามพริกก่อน พ่อครัวหัวปั่นนะคะเนี่ยวันนี้เนาะ
ก็อ่าทรงทรงอย่างแบดครับตำอย่างบอย
แต่ ใส่กะปิได้เลยเช
โอเคใส่กะปิ
ถ้าพริก แหลกแล้วก็ใส่กะปิ
ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วพี่
อืม
รู้สึกว่า
ไม่ไม่ไม่ไอ้ไหนยังไม่ต้องยังไม่ต้องเคี่ยวก็ได้
ยังไม่ต้องเคี่ยวใช่ไหมยังไงก็ต้องตำใช่ไหม
อืม ใช่
อ่ะ
โอ้ไม่ต้องเธอใส่ลงไปอย่างนี้แหละแล้วก็ตัก
อืม อ่ะโอเค
กะปิ
หนึ่งช้อน
ใส่ลงไปให้หมดให้หมดนั่นเลยกะปิเพราะว่าพริกมันเยอะ
ให้หมดเลยเหรอ อ๋อพริกเยอะต้องใส่กะปิเยอะนี่
ใช่อือหือ
อืมกะปินี่หอมนะ
ใช่พี่ชอบใช่
กะปินี่ทำมาจากอะไรพี่
กุ้งปลา
กุ้งปลานะผสมกันไปใช่ไหม
แล้วแต่ อ่ะฮะ ชูรสใส่ไปเลย ผงนัวเอาที่เรา อ่ะ ให้หมดเอาอีก เออนั่นแหละพอ
อืม
โอเคต่อด้วยเกลือเกลือนี่เยอะๆนะเพราะว่ากะปิมันก็เค็มอยู่แล้ว
ทำไม อันนี้เกลือไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเออตายแล้ว เค็มแน่เลยอ่ะเราดูกันผิดใช่ไหมเนี่ย
ตักออกดีไหม
เออตักทานไม่เป็นไร
ก็เกลือก็ไม่เยอะด้วย
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเหรอ
อ่ะฮะ เออไม่
ไม่เป็นไรมันก็ไม่ไม่ได้เยอะนะ
โอเคโอเคโอเคโอ้โหไปละ
ใส่ผิดตาตาไม่ดีนะ
อ่ะฮะนี่
ตากระยายไม่ดี
โอเคอะใส่อันนี้แทน
อ่ะ ใส่ไปสองช้อน
อ่ะสองช้อน
สามช้อนดีไหม
อีกอีกอีกนิดนึงอ่ะโอเค
อืมเพราะว่ามันจะนี้ไง
มันจะได้ balance กัน
ช่วงนี้ตาทั่ว
โอเคเนี่ยช้อนก็ใส่ไว้ในนี้
อืม
ตามเลย
โถ พอดีเกลือเยอะดี
อืมจะเค็มมาดิ
เพราะว่าเกลือเยอะมันจะทำให้แบบกินแล้วไม่ปวดท้อง มันจะไม่จุกท้องด้วย
นี่แหละแล้วก็มะนาวนะ
อืม
ต่อด้วยมะนาว
ขาดไม่ได้คือมะนาวแล้วพี่รสชาติดีที่สุดแล้วเนี่ย
อืม
<laughs>
มะนาวจ้ามะนาว
มันมาแล้วใครยกกันวะ เออพี่จะ นภาพไว้
อืม
หนึ่งสองสาม
อืม
เดี๋ยวตาไปเลยวะ
ไม่กินน้ำพริกหอมจ้ะ
บีบมะนาวอีก
อืมเดี๋ยวจะทำทาบิด
ที่บีบ
อย่าอย่าอย่า
เออมีชูมือที่บีบเลย
ใครบิดก็ได้เพราะว่าแบบ
นานนี่แหละบีบ
อื้อหือน้ำไม่ค่อยเยอะเลยพี่
บีบจ้าบีบให้หมดเลยจ้า
อืมมาเลย
นี่เดี๋ยวทุกคน ฝีมือตามของน้องเชนนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ พี่ว่าผักน่าจะสุกแล้วนะเอ้ยสุกยังวะ
สุกไหม
โอ้ยผักนี่ มันแข็งเนาะมันไม่ได้อ่อนนี่ว่ามันเป็นอ๋อมันไม่ใช่กระเจี๊ยบกระเหลี่ยงอ่ะมันก็เลยแข็งแข็ง
อ๋อ อืม
เชนลองจับดูดิแข็ง แข็งแข็ง
ก็น่าจะสุกแล้วมั้งพี่
อืม
เพราะว่า
สุกแล้วก็ตักใส่ในนี้เลย อ่ะ เอาเฉพาะเนื้อนะไม่เอาน้ำนะ
น้ำอ่ะ
อ่ะโอเคนั่นแหละ
ว่าน้ำเนี่ยแห้งหมดแล้ว
เป็นยังไงคะน้ำพริกผักของเรานี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปเมนูอะไรพี่
ใช่ต้มเปรี้ยวปลากระป๋อง
ต้มเปรี้ยวปลากระป๋องอ่าเหมือนแกงส้มนั่นแหละนะใช่ไหม
อ๋อฮะเมนู ใช่ใช่แต่แค่มันไม่มีหวานแค่นั้นเอง
ใช่เพราะว่าอันนี้มันส้มอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เฮ้ยทำไมผมแกะไม่ได้
มาพี่แกะให้
แกะได้ละ
อ่ะ
อี
อะไรเนาะ
อันนี้ ปลากระป๋องนี่ปิดหน่อยนะ เดี๋ยว
อ่าฮะปิดหน่อยอ่ะแล้วก็ใส่ลงไปเลย
ปลากระป๋องนี่คอนเทนต์ป่ะพี่
คอนเทนต์ ใส่ลงไปเลยอ่าฮะ
นี่ เฮ้ยเสียงแปลกๆนะ
นั่นแหละไงล่ะ
อ๋ออันนี้ไข่ดาวไง ผมพี่จะทำไข่ดาว
ไม่ใช่ อ่ะ
อ๋อไม่ใช่โอเค
จะผสมเองหรือยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผสมมาให้ก็ได้
โอเค
โอเคครับ
อันนี้เมนูง่ายๆนะ
ก็เมนูง่าย
เด็กๆก็ทำเป็นนะ
ๆอืม ก็ผสม รสดีไปใช่ไหม
อือฮึแค่นั้นแหละ
แค่นั้นอย่างเดียว
แล้วก็ตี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 
สุกแล้วมั้งพี่
อ่ะฮะสุกละ
พอยัง
ยกลงเลย
เดี๋ยวนะ
อือฮึ
ยกลงเลยนะแป๊บนึงนะ
โอเค ยกลงได้จ้า ผ้าอยู่ไหนระวังนะร้อนนะ
ยกวางไว้ไหน
เนี่ย
อ๋อโอเค
แล้วก็ตั้งกระทะเลย
อืมกระทะนี้ใช่ไหม
อือฮะ
กระทะนี้ต้องล้างไหม
ไม่ต้อง ล้างเสร็จแล้ว
อ๋อล้างเสร็จแล้ว
โอ้มืดนะพอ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  รอให้มันเดือดนิดนึงแล้วค่อยใส่ไข่
อืมในระหว่างนี้ก็ตีไปก่อน
อืมดีไปก่อน
ออน โอ้โห สวยจัดพี่
นั่นแหละเราเทลงให้หมดในจานอะ
ได้ได้ได้
เอออย่างนั้นแหละ โอเค
อืม
นี่ก็เป็นทอดมันปลานะทุกคนตอนนี้ก็ให้น้องเชน ทอดอยู่นะพ่อครัวหัวปั่นของเรานะนี่วันนี้เราจะกินสิ
เรียกเรียกพ่อครัวหัวปั้นเลยเหรอ
อ่าวันนี้เราจะกินฝีมือน้องเชนนะ
แม่พ่อครัวนกแก้วพี่
นี่ ทอดมันแล้ว
อ่ะ
น้ำพริกผักแล้ว
รู้สึกว่ามันจะ
ทอดไข่แล้ว แกงก็แล้วนะคะนี่อ๋อกับข้าวของเราอร่อยแน่เลยมื้อนี้เนาะ ต่อไปก็ต่อไปก็เป็นปลาทูแล้วเนาะทุกคน
จะมาตู้ให้โอ้กันเลย จะมาตู้
ทอดมันปลาก็ทอดเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปก็น้องเชนทอดปลาทูต่อนะคะนี่
มาส่งอะไรเลย
กับข้าวของเรา
ของไอ้ทอดถอนอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะทุกคนตอนนี้น้องเชนก็ทำกับข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากนี้เราสองคนก็จะขอนั่งพักก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่หิวเนาะ
ใช่ครับผม ยังไม่หิวครับ
อ่า
แต่ได้กลิ่นแล้วก็อยากกินแล้วครับ
อ๋อใช่ไหมวัน
<laughs> เพราะว่า กลิ่นหอมมากเลยนะ
อ่าฮะ
ก็ถ้าผมทำนี่หอมอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
ใครได้กินนี่คือจะติดใจนะ
<laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็เป็นฝีมือของน้องเชนล้วนๆเลยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมฝีมือน้องเชนแล้วเราจะอธิบายด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนกินข้าวดีกว่าค่ะ
เป็นอย่างไร โอเค ครับ ติดเตียนขึ้นมาได้เลยครับผม
<laughs> โอเคไป
<laughs> นั่งพักก่อน
ได้เนาะป่ะ
แค่นี้พอไหมเนี่ยพอ แค่นี้พอปะ ว่าเพิ่มหนักนี้
พอแล้วพี่
อ๋อ
หน่อย
ใส่ไข่เจียวด้วยโอ้โห
ใช่
ไม่อยากจะบอกเลยว่า
อยากจะบอกเลยว่าแซ่บหรือเปล่า
ใครทำนะ
ถ้าผมถ้างานที่ผมเข้าโรงพยาบาลก็รู้นะฝีมือใคร
กับข้าวทั้งหมดนี่ก็เป็นกับข้าวที่น้องเชนทำเองหมดเลยเนาะ
อืม
เราก็ดูแบบ
คอนเทนต์เปล่าวะเนี่ย
ห่างๆเนาะ
อ่าไม่
เห็นดิ
จัดจัดฉากเปล่าวะ
คอนเทนต์คอนเทนต์
กับข้าวซื้อมา
<laughs> ซื้อมาหมดเลยครับ
อืมซื้อมา
อืม น้ำพริกอร่อย
น้ำพริกอร่อย
อร่อยน้ำพริกอร่อย
เผ็ดไหม
ไข่อะ
ไข่ก็อร่อย
ไข่อร่อยถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินครับผม
อร่อย จริงอันนี้อร่อยจริงนะ
<laughs> เอาล่ะ โอเค
อันนี้เนี่ย ทอดมันใช่ไหม
ใช่
อืมทอดมันปลา
ปลาหมึกไม่ใช่เหรอ
ปลา
ปลาหมึกอะไรปลาเนื้อปลา
อือหือ อร่อยกว่านี้ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลย
โอเคงั้นกินต่อได้
อ่ะกินดีกว่ากินข้าวกันดีกว่า ค่ะกับข้าววันนี้ก็จะเป็นฝีมือน้องเชนทั้งหมดเลยเนาะนี่นะคะจะเป็นฝีมือน้องเชนทั้งหมดเลย
อืม
ก็มีไข่มีทอดมันปลามีปลาทูทอดน้ำพริกผักแล้วแกงนะคะต้มเปรี้ยวเนาะแค่นั้นเลย
อ่าเปิดอีสานบ่
อ่าโอเคดูหน้าตาก็น่าทานอยู่เด้อ
มันจะมีเม็ดฝนที่ชัดอะ
แต่อีกทีนึงก็พอแล้วมั้งพี่
อืม
เนาะ
อืมตลาดสุด อ่าข้าวโพดมันจริง
หรือมันนั่งฝั่งนี้
ว่าเอไม่กินข้าวด้วยนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เนี่ย เยอะดีนะ กลัวอ้วนหรอเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้เราทุกคนก็กินข้าวกันเสร็จแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
อร่อยมากๆเลยนะ ฝีมือน้องเชนอร่อยมากๆ รสรสชาติแบบ อ่าฮะอร่อยทุกอย่างเลยอะ
ใช่ครับก็
<laughs> อ๋อ ไม่เห็นหน้านี่คือไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ได้หรอกนะ คือผมกินคนสุดท้ายเลยนะ
อ่าฮะ
ก็ผมกินหมดประมาณห้าจานนะครับผม
โอ้โห
ถ้าไม่ใช่ผมทำนี่ผมไม่กินเยอะขนาดนี้หรอกนะมันค่อนข้างที่จะอร่อยมากๆเลย <laughs> เสียงใครอะ เป็นน้ำตดเหรอ
จะบ้าเหรอ
เฮ้ย
ใครอะเต้อะ
พี่อะไรล่ะพี่หนุ่มครับ
อ่ะเต้เป็นยังไงรสรสชาติกับข้าว
เอาเอา
เดี๋ยวผมก็โดนด่าอีกเพราะผมตดอ่ะผมไม่ได้ตดเลย
ไหนลองบอกดิ
รสชาติข้าวก็อร่อยครับตามปกติเลยอร่อยตามปกติเลยครับ
อร่อยแต่
ไม่ได้พิเศษอะไรเลยเหรอ
ไม่แต่หน้ากล้องเหรอเนี่ย
ก็ไม่ได้พิเศษนะ
อือหือ
มันก็มันก็อร่อยทุกวันอยู่แล้วอ่ะ
พูด
เหรอเออที่หลังไม่ต้องกินละไม่ทำละ
แต่อ่อน
อะไร
กู
อะไรไปนะ
เดี๋ยวเขาหาว่าผมตดอีกเคยดู
ทุกคน
เดี๋ยวเขาก็หาว่าผมตดเคยดู
ตอนนี้พูดไม่ออกเลยเนาะตลกใครตดก็ไม่รู้
เอาพี่น้ำตดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ดังดังตรงเนี้ย
จะบ้าเหรอ พี่ไม่ทำนิสัยอย่างนั้นหรอก
เอาล่ะ
เชน
โคตรเหม็นอะ
โอเค ใครก็ไม่รู้ตดอะ
ดูมองหน้าผมทำไมอ่ะไปดูมองสามีคุณนู่นมองหน้าสามีคุณนู่นไม่ต้องไปต้องมองผม
สอดเต้กิน กินแล้วตด
โอเคค่ะทุกคน
ที่เขาสงสัยผม
คลิปคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเนาะ น้ำกับน้องเชนก็เนาะทำแบบ
ก็
บ้านๆบ้างเนาะ
ใช่ครับ
ทำให้ดูแบบ
ไม่ใช่หรอกครับคือผมมากินหลายรอบแล้ววันนี้ผมก็อยากทำให้อ่าพี่น้ำพี่หนุ่มแล้วก็สสเต้กินบ้างครับผม
ไม่อืม อ่าโอเค
<laughs>
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันลุยป่านะครับอืม